ค้างไปนะ
สวัสดีพี่น้องที่ติดตามทางเพจทาง YouTube เพจเทอดศักดิ์
เขายืม
แพนเพจ
ยืมเทเลอร์ในหัวไปต้อง
ลากเจ็บ
เออ
ช่อง YouTube เทอดศักดิ์ไปปะ
ลากเงี้ยนเจ็บ
เออลากเฮียน สวมใส่เทเลอร์ก็ลาก
นะครับติดตามชีวิตคนตัดปาล์ม
เรียนเลยเหรอ
มันสิออกช่องอันนั้นช่องหมูจอด
ติดตามชีวิตคนตัดปาล์มมากำลังกินเขาครับ
จอดรถ
บ่แล้วให้สมมากๆออกกับเอาซุ่มนั่นแล้วหามมาเลย หามมาใส่รถก็ลากมาเลย เอาใหม่ห้องห้องก็ล
กินเขาครับกินเขาก่อนทำงาน
ผมมันเรื่องมาหามนี่สิ
อยู่อยู่
มันนี่ปาล์มบ่สูงครับ
เขายืมเทเลอร์เนี่ย
ตามตันเดียว
ลากเฮียนเหรอ
ตันเดียวเต็งหก
อืม ได้ยังกินมัน อาหารข้าวกล้อง
ความหวัง
กินแกงพะแนงกับข้าวเหนียว
เข้ากันด้วย อันปนบักเขือเข้ากับหุงข้าวเจ้า
ปลาแดกต้อนเหรอ เอ้ย สุดยอด
ไม่รู้กินได้ยังไง ไหนลองชิมสิ เออ
เดี๋ยวพันปี
นี่แหละผมก็น้ำมันแรงหมดเลยนะ
นี่มัน
ติดตามชีวิตคนตัดปาล์ม ข้าวกล้อง มาพี่น้องกินข้าว กินแล้วก็ไปแบกปาล์ม
กินแล้วก็เมียจ้ะ
มื้อนี้ฝนตกกับบรรยากาศดีจักหน่อย
ถ้าสิบ่ฮ้อน
กินข้าวกล้องครับ
นั่งบ่เสีย
นั่งยากเลยว่าบ่เห็นกล่อง ทายมาหามาแน่
เออเรื่องเรื่องโตกล้อง
อืม ไปทางไหน
ทายไปหาพ่อใหญ่แน่กล้องมัน
สีปลาแดก
เดี๋ยว
สีแดง
กินข้าวก่อนจังไปตัดปาล์ม
แต่ปางก่อนก่อนกินเขา เขาเชียง
คือว่าผมยัง
ครับปลาแดก
เอาลงมาไป ป่ายังบึง
ว่าหาดาว
เดี๋ยวมันจะใส่ ป่าหาดาวที่บ้านยังบึง
หวานไม่มี
อุ้ย ป่าพันปีตัวนี้ ก็เกี่ยง
อืม
พนักเนี่ยบาลาพร ไปปะ
เจ้าบอง
เจมเจม
ไปหาว่าห้องเก็บเก็บ
โอ้บอกว่า ลืม
หรือว่าได้กินนี่
อืม
ไม่ว่าออก
เขาสากใคร
ไม่ว่าออกก็ต้องเจ็ดอยู่ ซองแต่พอแต่แม่อยู่ซองแต่กูไม่ซื้อหรอกงวดนี้ <laughs> ซองเขาได้ซองสามที่ ปัดปืนมาก
อืม
อีกประแดก ปานหลอกขวา อืม ตัว
คอยเอาไปตักกันเด็ก
อร่อย
แซ่บ
โอ้ ทอดไก่กับแจ่วกับปีมันเผ็ดนะ
ปลาแดกใส่ละข้ามน้ำบ่ต้อง เปลือกเออปลาแดกมันเหรอปลาแดกมันลามบ่ ปลาแดกมันลามเสียบ
เรียกอะไรกิน ไปเรียกเคลื่อนเนาะ
ปลาน้ำเปล่าเสียบหรอ อิ่มแล้วก็ขี่รถเมียตัวก็เลี้ยวตัว เออมาตัดไหม
กินข้าวปลาซื้อ กินข้าวปลาตัวเมีย
ชอบในหัวเราในหัวไปเหมือนกัน
เดี๋ยวเข้าเผื่อพรุ่งนี้เข้าไปดู
อาจจะไม่เชื่อ
โลกเราผมวะพญายเชื่อ
ฝนตกเชื่อ
บอกคนไปเบิ่งข้างหลัง เกาะเนี่ยมันก็บ่หกคนเลยละคุณเกาะ เชื่อไหม มาเบิ่งข้างหน้ามันก็บ่หกนะ
แล้วกินข้าวกันพี่น้องติดตามตอนต่อไป กินข้าวแล้วเตรียมอาวุธประจำกาย ขนเสียมก่อน
และจานและแปรนและศาสตร์สั่นให้โล
โอ้เสียมบินมาเมื่อวาน เสียหายหลายแสนเลย
ต้องกินน้ำ
เสียมบิน
ก็น่าแซ่บเล็กน้อย
สั่น เออเอาสองอันบ่ เจ้าสองอันบ่
อืมใส่บางทีเอาสองอัน
เอาแม่ นี่เอา
ได้หยิบขึ้นรถมาเว้ย
ใส่ลืมหยิบขึ้นรถใส่ข้างรถมันหลาย
อืม เสียมบินเสียมบิน
อันนี้ใช้สันมึง ก็จะขาดคน
ย่องกัดมือ
เอาของ ทั้งงอของอะไรคือข่อย
เบิ่งเล็กแค่นี้
เด็กท้องค่ำตัว
ขนาดเล็กซื้อไม่เลยนั่นน่ะ
ไม่เยอะจ้า
เก็บเนี่ย
หิน
ก็เถอะออกพยายามห่อถอดออกมันอันนั้น
เขาต้องว่า
ตัวนั้นบ่
เอาทอพัสร้อน
ทุกบ่ได้เยอะ
อันนี้อันนั้นมันต้องได้แท่งดีอันนี้มันได้แท่งดี
บ่ โอ้ยบ่เที่ยงจังได๋เที่ยงขึ้นรถก็รถ หลายกว่าตัวเที่ยง
เอาทอพัสร้อนทุบใส่ทอซีได้บ่พอดีบ่นี่แหละ
ซุปใส่น่ะ
ทอพัสร้อนซี ทุบใส่เล็กนี่แหล้ว
ตีหุ่นก็ไปซุปตีหุ่นไปเข้ากัน
ที่บ่พอดีบ่
พอเอาเอาหกหุ่นมาซุปตีหุ่นมันก็ดีรวมตัวนะ
จังว่าเจ้าซี อ่ะบ่พอดีลองเบิ่งดูดอก
เอาทอพัสลอนนี่
ทอบ่ป่าเฮานี่ทอพัสร้อน้
โอ ยโทษสายอย่างเนี่ยสิไป ชุบทอพัสลอนนี่เลย
ใส่ย่างเกียวมันบ่
เขาขี่สนิมคือเขา
อ๋อไปยิ้มจังเลยมันก็ทั่วพี่บ่
เขาเขาเขาขี่สนิมข้างในนั่น
เออก็ยาเรือข้างในนะ
เล็กยังจะผุไปเลยเหรอ
จะบ้าเฮาเนี่ย
อย่างมันบ่เข้าดอกคันเผาไฟเข้าไปบ่มีหอดน้ำเข้า นี่จะ หาออกแล้วพ่นสี
เว้ย ขาจะคืน เสียมันหัว มันนี่
อืม
ไฟดันใส่หัวแบกปลาเขาใส่สองเล็กพุ่นเด้อเขาใส่ดอกเล็กเดียว ใส่สองแหลมพุ่น
ทีมงานเที่ยงธรรม
นั่นเสียงอย่าง
บ่เที่ยงบ่ทำ <laughs> ทีมงานเที่ยงธรรม
สิเที่ยงแล้ว ถ้ามาอยากกินข้าวก็เงียบนะ
ไปเย็นไปตัว บ่ว่าบ่ายสาม ขึ้นฟาร์มเลย
เอาว่านเด้อว่าเข้าใจค่ะ คนเข้าใจว่าน่ะ
ว่าภาพก็
มีดเฮ็ดจากเขี้ยว
ได้กินข้าว
เขี้ยวเขาบ่ได้ใส่
มันผิดพลาดตั้งแต่เมื่อวานนี่ เคยไปแปลงคุณก้อนก็บ่ไป เอาอีกแล้ว
โอ้ยข่อยยังว่าเอาเอาเพียงคุณกว่าเลย เอาหนีละใช่เอาหนีคุณว่า เอาใส่เอารถไป
เคยเอานี่
ว่าเออ เอาเพียงนี่แหละเพราะ เพียงเพียง
มันก็ได้ไว้อยู่
ไว้อยู่แต่มันไปน้ำกัน
มันก็ดีไปจังนึงนี่แหละเนี่ย
ดีอยู่
มันบ่มีลูกหลวง
เออคันรวมรู้ร่วงกันว่าแล้วคำนี้ร่วงมันดี
แต่มีลูกหลวงเสียงเก๋าเก๋าเลย
เอาว่าผู้เจ้าร่วงนี่แหละ
ตามสิบตันลูกหลวงสี่สิบโลเนาะ
มัน
ประวัติศาสตร์บ่มึงเนาะ
มันมีลูกหลวง
ใช่อยู่มันมีร่วง
มันก็ เอากระพ้นให้อยู่ไหม
เทศที่แข้งเลย
อาวุธประจำกาย
แจ้งแจ้ง
ฟ้าเตรียมยาก
มันจึงได้น้ำหนัก
โอ้ยว่านนี่ เนี่ยไอเดียเมื่อวาน
เป็นเงามันบ่หกมันนำได้น้ำหนักดีเทียม มันต้องต่อเงากว่านี้น้ำหนักมันดีกว่านี้
เออ แล้วก็เอา ออกเตะคูรถ ออก
เทียมที่ดิ
อืม ตั้งมันจะบ่อ่อน
เนาะ
เอายางแล้วเนาะ
งานหาเก็บเห็ด หาบ่เห็ดอะไรไม่ได้เห็ดขัวออกอยู่ดิ เห็ดขัวกับเห็ดละโงก เห็ดละโงก เห็ดหนังว่านายแหล่ออกที่บ้านเฮาอยู่ละ
โอ้หมดตั้งโพดแล้ว
มึงเห็ดไตเดียได้เหรอ
การนี่ก็โพดแล้ว
ว่า ใช่สองแหลมเดี๋ยวเนาะ นี่หมด กับเขาเรื่องมึงก็เอาเอาเอาผ้ามันที่งอกขึ้นหลังอย่างเงี้ยโอ้ยเรื่องเบิ่ง เอาผ้าที่งอกไปซ่อนหลัง ผมนี่หมดไปที่หลัง ปูใส่หลัง
ปาล์มสุกที่เป็นสีแดงแดง
แดงคือปูมาละ โอ้โหของ ของข้าร่วมไปกันได้ไหมน้อง
ปาล์มเขาได้ขีดยาไปพี่น้อง
ไอ้เจ้าเดี๋ยวมันก็บอกเป็นคือ
ฮะเดี๋ยว พายแล้วพายกันแบบนี้
อยู่ ห้าปียี่สิบ
ปาล์มสุกต้องมีลูกล่วงขีดนำ ใช่คือผู้ใส่หนาเทียม ใส่น้ำข้นพุ่นเนาะ ต้นพุ่นต้นพุ่น หมุนป้าไปพี่น้อง โอ้ ดูคน ต้นละสองสาม ต้นใต้มือเบียด